พี่ๆเคยมีประกันกันอยู่ไหมฮะเคยมีหลายฉบับด้วยไหมฮะมีถูกต้องไหมครับอันนี้นะครับเป็นหน้าตาของบริษัทประกันในประเทศไทยนะครับมีปัจจุบันเนี่ยมียี่สิบสามแห่งนะครับพี่ๆซื้อไปกี่แห่งแล้วฮะนะครับ ถ้านับไม่หมดผมให้ยืมนิ้วฮะมีไหมฮะ เราเรามีกันเยอะถูกต้องไหมฮะคราวนี้เราเคยมีประกันสุขภาพไหมฮะ เคยใช่ไหมครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวหรือเราจะวางแผนประกันสุขภาพตอนเกษียณนะครับผมเชื่อว่าเรามีนะครับงั้นขออนุญาตถามพี่ๆแบบนี้แล้วกันนะครับประกันสุขภาพนะครับอันแรกเลยนะครับพี่จะทำที่ไหนไว้ไม่เป็นไรนะครับเช่นสมมุติว่าพี่เสื้อดำหล่อๆอันนี้ทำ เอ เอ แล้วกันดีไหมครับดีนะครับ พี่คนสวยท่านนี้ทำ Allianz ดีไหมฮะ อันนี้ทำ เอ ทำ Allianz ทำต่อไปครับเราบอกว่าประกันสุขภาพเนี่ยชอบที่ไหนใช้ที่นั่นครับดีไหมฮะอ่าเพราะไม่ต้องมาใช้ของ Generali ก็ได้นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือประกันสุขภาพที่พี่ๆมีเนี่ยนะครับ เอ เอ หรือ Allianz หรือบริษัทอื่นก็ตามเนี่ยพี่ได้ฟรีหรือว่าจ่ายเงินซื้อครับ ฟังทันไหมฮะแต่กี้เราบอกว่าประกันสุขภาพเนี่ยพี่ๆชอบที่ไหนก็ใช้ที่นั่นแต่คำถามสำคัญคือประกันที่เรามีเนี่ยเราได้ฟรีหรือจ่ายเงินซื้อสรุปว่าเราจ่ายเงินซื้อคำถามก็คือว่า ถ้าวันนี้เนี่ยประกันสุขภาพที่พี่ๆมีไม่ต้องจ่ายเงินซื้อแต่ได้ฟรีดีไหมครับ ดีนะอ่าขออนุญาตยกตัวอย่างบริษัทนี้แล้วกันนะครับไม่ได้เป็นการบัฟใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่ตัวอย่างในการเล่าเฉยๆครับเราพบว่าเวลาเราไปบรรยายแพทย์หรือคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะทำที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับของกรุงไทยแอคซ่าเป็นแบบที่ดีไหมดีเพราะชอบที่ไหนใช้ที่นั่นนะครับคุณหมอส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยนะครับจะทำแผนนี้ครับ วงเงินเหมาจ่ายต่อปีคือสิบห้าล้านนะอันนี้ไม่ได้เชียร์ให้เขานะอันนี้เอามาตัวอย่างเฉยๆครับสิบห้าล้านครับค่าห้อง ห้าพันห้าร้อย ครับแล้วก็ ที่คุณหมอชอบทำว่ามี โอ พี ดี ด้วยเท่าไหร่ครับ หกพัน โอ พี ดี ต่างจาก ไอ พี ดี ไงครับพี่ครับทราบไหมครับ ปวดหัวตัวร้อนไม่ต้องนอนก็เบิกได้คือปีละ หกพัน นะครับเราพบว่าคุณหมอทำแผนนี้เยอะนะครับอย่างนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ครับ เวลาที่คนไทยถือครองประกันสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยตลอดรอดฝั่งเหตุผลเพราะอะไรครับเขาวางแผนเฉพาะปีนี้ปีหน้าเต็มที่เขาไม่ได้วางแผนตลอดชีวิตคำถามก็คือว่าสมมุติว่าอายุพี่ๆอายุยี่สิบห้าใช่ไหมในห้องนี้นะอายุยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าตอนไหนมีโอกาสใช้ประกันสุขภาพมากกว่ากันครับ เจ็ดสิบห้าเนาะแต่ยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าตอนไหนมีรายได้ตอนไหนไม่มีรายได้ครับ อ่ายี่สิบห้ามีรายได้แต่เจ็ดสิบห้ายังทำงานอะไรกันอยู่ฮะ อาจจะไม่ได้ทำแล้วนะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเบี้ยประกันเนี่ยมันถูกตอนมีรายได้ครับแต่มันกลับแพงตอนที่เราไม่มีรายได้เช่นตัวอย่างคุณหมอคนนี้นะฮะท่านนี้เนี่ยอยู่แถวโรงพยาบาลลาดพร้าวเหมือนกันนะครับ คุณหมอเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับทั้งคู่ทำของกรุงไทยแอคซ่าท่านหนึ่งเป็นหมอตาอีกท่านหนึ่งเป็นหมออายุรกรรมนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ชายนะครับ คุณหมอเนี่ยซื้อวงเงินสิบห้าล้านไหมครับตอนอายุสามสิบเบี้ยเท่าไหร่ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน จ่ายแล้วได้คืนไหมฮะ เบี้ยประกันถ้าเป็นเหมือนเบี้ยประกันรถเราจ่ายเพื่อกระจายความเสี่ยงถูกต้องไหมครับคราวนี้จ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน ได้สิบห้าล้านดีไหมครับเบิกได้สิบห้าล้านดีไหมฮะดีวงเงินสูงไหมฮะสูงนะแต่พอจ่ายไปเรื่อยๆครับ เฉพาะสามสิบปีแรก สามสิบถึงหกสิบเนี่ยเบี้ยเท่าไหร่ครับ ล้านสองหมายถึงว่าบวกกันเนี่ยไปเรื่อยๆคือล้านสองแต่ตอนนี้ยังดีนะเพราะเรามีรายได้ถูกต้องไหมครับแต่พอจ่ายไปเรื่อยๆครับตึ๊ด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 ถึงแปดสิบห้านะครับจ่ายเบี้ยรวมกันคือเท่าไหร่ครับ ห้าล้านแปดตีเป็นเท่าไหร่ครับหกล้านเลขกลมๆนะครับเราก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอครับเบี้ยที่ทิ้งเพื่อซื้อประกันสุขภาพเนี่ยคือหกล้านนะครับ คุณหมอบอกอะไรครับ เปล่าผมไม่ได้ทำแผนหกล้าน ผมทำแผนสิบห้าล้านหมายความว่าอะไรครับคุณหมอเข้าใจว่าหกล้านที่เราพูดเนี่ยคือแผนประกันไม่ใช่นะครับคุณหมอเบี้ยประกันพี่มันจะถึงได้ยังไงเพราะผมจ่ายอยู่ สองหมื่นกว่าบาทครับพี่พี่ ดูนะครับตอนอายุสามสิบห้าก็ยังเท่าไหร่อยู่ครับ สองหมื่นแปด ตอนห้าสิบห้าเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นหก หกสิบห้าเท่าไหร่ครับ แสนหนึ่งครับตอนเจ็ดสิบห้าเท่าไหร่ครับ สองแสนใช่ไหมตกลงมันขึ้นมากี่เท่านะครับจากสองหมื่นกว่าบาทขึ้นมาสองแสน ตอนแปดสิบเท่าไหร่ครับ สองแสนห้าตอนแปดสิบนี่ทำงานอะไรกันอยู่ครับพี่พี่ครับ อาจจะไม่ทำแล้วถูกไหมฮะงั้นคำถามก็คือว่าเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยถูกถูกตอนมีรายได้แต่แพงแพงตอนเราไม่มีรายได้ครับงั้นคำถามคือตอนเด็กหรือตอนอายุมากมีโอกาสเข้ารักษาพยาบาลมากกว่ากันครับ ตอนอายุมากๆใครพูดตอนแก่ฮะไม่ถูกหวยในห้องนี้เลยนะเพราะเราอายุแค่ยี่สิบห้าเองครับพี่อย่างนั้นเนี่ยนะครับงั้นเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยก็เลยไม่ได้เตรียมเงินเอาไว้จ่ายตรงนี้ครับว่ามันแพงมาก ตรงนี้ล้านสองตรงนี้สี่ล้านแปดนะครับรวมกันจะกลายเป็นประมาณหกล้านเยอะไหมฮะ งั้นถ้าไม่วางแผนให้ดีเนี่ยนะครับ เบี้ยประกันสุขภาพที่จ่ายทิ้งอาจจะมากกว่าค่ารักษาก็ได้นะใช่ไหมครับคำถามก็คือว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆอยากเก็บเงินหกล้านเนี่ยตัวอย่างนี้นะครับไว้ให้บริษัทประกันหรืออยากเก็บไว้ให้ครอบครัวตัวเองครับถ้าเลือกได้ครับ อ่าแต่ก่อนหน้านี้เราไม่มีทางเลือกถูกต้องไหมครับเราก็ต้องจ่ายจ่ายไปเรื่อยๆงั้นผมยกตัวอย่างให้พี่ๆเห็นภาพไปกันนะครับพี่ๆครับ ดูจากโหงวเฮ้งแล้วพี่รวยแน่ๆเลยผมขอยืมเงินสักหกล้านได้ไหมฮะ <laughs> คือนี่ให้ไหมฮะยืมด้วยพี่ไม่ให้นะแล้วผมบอกด้วยนะผมยืมแล้วผมไม่คืนด้วยให้ไหมฮะ ยิ่งไม่ให้ใหญ่นะครับแต่มีคนหนึ่งที่เขายืมพี่แล้วพี่ก็ให้เขาทุกปีคือใครครับ บริษัทประกันครับเพราะเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะยืมพี่ถึงหกล้านครับ ถูกไหมงั้นเอาใหม่ครับแต่ถ้าวันนี้ครับนี่ไม่ต้องจ่ายอะไรแม้แต่บาทเดียวครับ แล้ว ได้ประกันชุดนี้ฟรีๆนี่ดีไหมฮะ ดีครับให้เปลี่ยนจากการเก็บเงินหกล้านที่เคยเก็บให้บริษัทประกัน ยกตัวอย่างในนี้คือ แอคซ่า เปลี่ยนจากการเก็บเงินหกล้านให้กับบริษัทประกันมาเก็บไว้ที่ครอบครัวตัวเองดีไหมฮะ ดีแล้วเบิกได้ไหมฮะ และเบิกจากที่ไหนครับเนี่ย ไม่ได้เบิกจากเจเนอรี่นะครับเบิกที่ไหนครับตัวอย่างนี้คือคุณนายแอคซ่าหมายความว่าจะเบิกได้วงเงินสิบห้าล้านทุกปีตลอดชีวิตเหรอใช่โดยที่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเหรอ ใช่แล้วเงินหกล้านก็ยังอยู่เหรอใช่ดูเวอร์ดีไหมฮะเนี่ยมันแชร์ลูกโซ่ อย่าไปทำนะอย่าไปทำอันนี้คุณหมอทำมาเยอะมากนะครับคือการวางแผนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า medical fund ชื่อว่าอะไรนะครับตัวที่สองครับ Medical Fund นะครับ Medical Fund คือกรมธรรม์ที่สามารถจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพแทนเราและครอบครัวได้ตลอดชีวิตดีไหมฮะดี ฟังดูเหมือนเวอร์ ถ้าเวอร์แล้วทำไม่ได้จริงก็เป็นแค่ราคาคุยนะครับพี่ๆแต่ถ้าเวอร์แล้วทำได้จริงนี่น่าทำไหมฮะ น่าทำงั้นเราบอกว่าต่อไปนี้ครับ คนไทยที่ออมเงินเป็นเก็บเงินได้เนี่ยแค่ย้ายเงินเก็บให้ถูกที่ครับเขาก็สามารถได้ประกันสุขภาพฟรีไปตลอดชีวิตดีไหมฮะดี เพราะมี Medical Fund เป็นคนจ่าย